นัดตรงไหนไม่นัด มันนัดตรงเมนเนี่ยนะ ที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือป่าช้าบ้านน้ำลัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ ผมนัดกับคนคนหนึ่งไว้ชื่อพี่วิทย์นั่นเอง ซึ่งพี่วิทย์เนี่ยมีสไตล์การไลฟ์นะครับแบบไม่เหมือนใครไม่ธรรมดาแล้วก็น่าทึ่งมากๆฮะแต่ตอนนี้ พี่วิทย์อยู่ไหนครับ
ตามหาผมอยู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะโทษนะครับคุณเป็นคนหรือเปล่าครับ
ครึ่งคนครึ่งผีฮะตอนนี้
คือคนเครื่องผีขอจับตัวหน่อยแล้วกันนะอ๋อจับได้นี่เป็นคนนะคุณผู้ชม
ตัวเป็นๆเลยครับผม
ตัวเป็นๆนี่คือพี่วิทย์นะครับ
ครับ
คุณวิทย์ทัชพลเสาไพศูนย์ชาวจังหวัดเชียงรายเขาคนนี้ครับมีสไตล์การไลฟ์สดที่ไม่เหมือนใครและผมว่าก็ไม่น่าจะมีใครกล้าเหมือนครับเพราะว่าพี่วิทย์แกจะไลฟ์สดในป่าช้าหรือไม่ก็หน้าเมรุเผาศพแล้วก็ยังแต่งตัวเป็นผีแบบไม่มีซ้ำในแต่ละวันอีกด้วยครับนอกจากนั้นลีลาการไลฟ์สดของพี่วิทย์ก็แปลกพิสดารทำให้เขาได้ฉายาว่าดีเจป่าช้าแตกซึ่งในวันนี้ครับพี่วิทย์นัดให้คุณนาวมาร่วมไลฟ์สดที่ป่าช้าบ้านน้ำลัดจังหวัดเชียงรายแม่จะสนุกสนานขนาดไหนและทำไมถึงต้องมาไลฟ์กันที่นี่เราไปชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุก user จ้า วันนี้จะเจอกันครับผมสวัสดีกับคุณนาวไทยทึ่งด้วย
สวัสดีครับผม นี่
<laughs> ยาวๆกันไปครับผมสายบุญทั้งหลายวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ การทำบุญใช่จะเรื่องยากแค่ปลายนิ้ว กดแชร์ไปกดโอนเข้ามา
นี่
วิธีการไลฟ์สดในป่าช้าแบบสุดหลอนของพี่วิทย์ครับนอกจากสถานที่จะน่ากลัวแล้วยังแต่งตัวเป็นผีแบบจัดเต็มครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำนะครับก็ไม่ได้ทำเพื่อความสนุกของตัวเองครับแต่ทำเพื่อช่วยหาเงินพัฒนาชุมชนบำรุงวัดสร้างเมรุไปจนถึงการช่วยรีวิวขายของให้ชาวบ้านโดยไม่เรียกเก็บค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียวโดยในแต่ละที่ที่ไปไลฟ์นะครับเจ้าของพื้นที่จะต้องจองคิวล่วงหน้ากันนานเลยทีเดียวเพราะว่ามีหลายชุมชนอยากจะให้พี่วิทย์ไปช่วยระดมทุนเพื่อพัฒนาชุมชนกันครับ
เรามองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับในการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือ สนับสนุนในการหารายได้เพื่อซ่อมแซมบูรณะหรือสิ่งที่เสียหายในส่วนของป่าช้าหรือวัดหรือโบสถ์อะไรต่างๆนะฮะตอนแรกเนี่ยที่เราเห็น มันเป็นไปได้หรอจนมาเรามาสัมผัสแล้วก็เราติดตามเขานะครับแล้วก็เราเป็นแฟนเพจของเขาเนี่ยเราเห็นกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยเฮ้ยมันได้จริงๆอันนี้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะหารายได้ให้กับชุมชนกิจกรรมนี้น่ะเราได้รับความรับผิดชอบจากคณะกรรมการนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะดีงามเราจึงมีอนุญาตนะครับการอนุญาตให้ทำกิจกรรมนี้ในชุมชนแล้วก็ในป่าช้าครับผม
อยากถามถึงเรื่องจุดเริ่มต้นหน่อยว่าพี่มาไลฟ์อะไรแบบนี้ได้ยังไง
จุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะคือสมัยนั้นผมเป็นดีเจร้านอาหารอยู่แล้วแล้วพอโควิดเข้าก็น็อกร้านอาหาร ก็มาอยู่ที่บ้านผมก็ไลฟ์สดขายของแล้วพอเอิญผมเป็นนักดนตรีด้วยผมตีกลองไปด้วยไง
ครับ อ๋อ
แล้วก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนแม่ก็บ่น
ครับ
ดึกดื่นเที่ยงคืนมาทำอะไรตรงนี้
เออ
เสียงดัง
ครับ
คนข้างบ้าน
ก็พี่ตีกลองไปด้วยมันก็เสียงดัง
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เออ
ก็เลยว่าเอ้ยไปทำที่ป่าช้านู่นแม่บอก
เออได้ไอเดียขึ้นมาเลย
เอ้ยไม่มีใครทำนะ
เออ
แล้ว บวกกับความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว
เริ่มต้นครั้งแรกที่ไหนอะ
ป่าช้าหลังบ้านผมเลยไลฟ์ตอนแรกผมไลฟ์ขายของผมก่อน
เออ
แล้วพอดีของหมดไง
เออ
ของหมดปุ๊บแล้วก็มีพวกเพื่อนๆพิมพ์กันเข้ามาอะไรเยอะแยะ
ครับ
ผมก็เลยช่วยชาวบ้านขายของดีกว่า
คำของแม่ในวันนั้นกลายเป็นไอเดียที่ทำให้พี่วิทย์ลองทำจนโด่งดังมีชื่อเสียง และก็ตั้งชื่อเพจ Facebook ว่าป่าช้าแดนซ์นะครับโอ้โหซึ่งคิดว่าการที่มาจัดในป่าช้านี้น่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน แถมยังสร้างประโยชน์นะครับโดยที่คนดูไลฟ์ก็จะได้ร่วมบริจาคนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็เพื่อช่วยเหลือทางวัดและก็ชุมชนที่ขาดเงินทุนในการพัฒนา โดยไม่คิดค่าจ้างแต่อย่างใดแต่บางครั้งชาวบ้านก็ร่วมกันลงขันให้เงินทุนเป็นค่าน้ำมันรถแถมมาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเมนนะครับแม่เต้นกันอย่างสนุกสนานเพื่อที่พี่วิทย์จะได้ไม่เหงาครับ
วันนี้จะเจอกันบ้านน้ำรัดครับผมน้ำรัดวังสางเลย <laughs> พื้นที่ตรงนี้เราฟรีโฆษณานะครับอยากจะขายอะไร ตั้งแต่ไข่ไก่ยันเรือรบฮะ <laughs> ขายได้ขายได้ อยากเห็นผีเต้นตรงไหน บอกมาเดี๋ยวสั่งCG ให้ <laughs> เดี๋ยวเสกมาให้ฮะทำดีกับคนไม่ขึ้นต้องทำดีกับผีรวดเร็วทันใจสาธุสาธุ
นี่เลย สดๆกันตรงนี้เลย และที่สำคัญด้านหลัง คือเมนจริงๆนะ ไม่ใช่ CG นะครับอยู่ในสถานที่จริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเข้าไปแจมหน่อยแล้วกัน
เย้เฮ้ ยาวไปยาวไปครับน้ำรัดจ๋าแชร์กันหรือยังทำบุญง่ายๆแค่ปลายนิ้ว กดแชร์กดโอนได้วันนี้ขอบคุณคุณดาวไทยทึ่งด้วยครับผมรายการไทยทึ่งมาตัวเป็นๆดิ้นกระเดวกระเดวเลย
นี่ดิ่งกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าคอมเมนต์ตัวเล็กมากนะครับ มองไม่เห็นเลยนะฮะมีคนบอกว่าเป็นผีไทยทึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ผีฮะอันนี้คนนะฮะคู่หูอ้วนผอมนะฮะผมน่าจะเป็นคนผอมแน่นอนเลยนะฮะ
อ้วนผอม เดี๋ยวให้คุณนาวโชว์สเต็ปของไทยทึ่งให้ดูฮะ <laughs> ไม่ได้บังคับครับแต่ขอร้องขอร้อง นี่แหละฮะสไตล์ไทยทึ่งทึ่งแท้แน่นอนเขาทึ่งแบบนี้ฮะ
<laughs> ผมบอกตรงนี้เลยนะ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าผมเริ่มอินแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าชุดผมมันไม่ได้
เดี๋ยวจัดชุดจัดเต็มเลย
เดี๋ยวจัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวเจอกับดีเจนาวแน่นอน แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นผีอะไร โอนสิฮะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวจะเจอกันกับดีเจนาวดีเจนาวจะเป็นผีอะไรอีกสักครู่มีร่วมแจมกันด้วยกับรายการไทยทึ่งครับ
เดี๋ยวมาฮะ พี่นุ่นผมถามหน่อย พี่วิทย์เขาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เขาไลฟ์สดประมาณเนี้ยมาในป่าช้าด้วยพี่รู้สึกไงฮะ
เฉยๆอ่ะ
ก็เฉยๆนะ
เฉย
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเขาบ้าหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ๆมันบ้าตั้งแต่แรกอ่ะ
แสดงว่า
มันเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วพี่ทำหน้าที่อะไรบ้างนอกจากแต่งหน้าฮะ
ถ้าเป็นเพจเป็นแอดมิน ตัดต่อดูแลเสื้อผ้านี่หมดเลย
ทำทุกอย่างที่ไม่ใช่หน้างานอะรู้สึกไงบ้างที่เขาแบบไลฟ์สดแบบนี้แล้วเขาช่วยคนเยอะมากเลย
มันก็ดีอ่ะอย่างเราเป็นคนที่เชื่อในการทำบุญอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียวอ่ะ มันมีถ้าเราทำบุญกับคนที่เขาต้องการจริงๆอ่ะมันจะอันนี้กว่า ได้บุญเยอะกว่าจริงๆลองมาอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาก็มาการต้อนรับของเขาอะไรของเขาอ่ะมันตอนนี้มันกลายเป็นกิจกรรมชุมชนไปละ อย่างที่เห็น
เรียบร้อยฮะ ผีกระหัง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 
<laughs> วันนี้คุณนาวแปลงร่างจากพิธีกรมาเป็นผีกระหังครับผมว่าก็ดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ก็น่าจะเป็นผีกระหังที่หน้าตาดีที่สุดแล้วละมั้งครับเนี่ย <laughs> อ่ะเราไปชมลีลาการไลฟ์สดของทั้งสองผีครับระหว่างผีกระหังกับผีเด็กกุมารครับแหมมันจะสนุกขนาดไหนไปชมครับ
ใครที่กำลังดูอยู่ก็ แชร์ไปฮะแชร์ไปแชร์ไปฮะแชร์อย่างเดียวไม่พอโอนมาด้วยนะฮะโอนมาด้วย
ขอบคุณมากมายเจ้าสวัสดีทุกท่านด้วยผีกระหังบินไม่ขึ้นอินดูมากเลย ปีกน้อยไป
ใช่ฮะอันที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังไม่ใช่ CG นะจ๊ะ
ของจริงของจริง
อันนี้ของแท้นะ
ของแท้แน่นอนวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาให้รีวิวครับฝากไว้ด้วยครับมันกรอบฟันหักครับผม มันกรอบฟันหักชื่อมันติดปากครับผมฝากไว้ด้วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่ลาวสันต้อมครับกรอบสนั่นยันก้านสมองฮะ
ถูกต้องฮะ ลองดูหน่อยแล้วกัน
เอาเลยครับผม คุณนาวพร้อมทำฟันปลอมคุณนาวพร้อมทำฟันปลอมหรือยังฮะ
เดี๋ยวลองดู
โอ้ยไม่ได้แข็งขนาดนั้น
อ๋อไม่ขนาดนั้นเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เห็นอะไรกระเด็นไหม
อะไรฮะ
ก้านสมอง <laughs> แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากจะทำบุญก็มาร่วมทำบุญกันได้
ได้ครับผมกับคณะกรรมการหมู่บ้านที่ในป่าช้าได้เลย
แม่ ลีลาการไลฟ์สดของคุณนาวผีกระหังเจอกับคุณวิทย์ผีกุมารนี่ก็สนุกกินกันไม่ลงเลยทีเดียวครับแล้วก็ได้เงินบริจาคจากผู้ร่วมชมทั้ง2วัน 44,770 บาทครับอุ้ยเลยมอบให้กับชุมชนบ้านน้ำลัดเพื่อเป็นทุนพัฒนาหมู่บ้านต่อไปซึ่งการไลฟ์สดแบบนี้ถือเป็นไอเดียที่น่าทึ่งและก็มีความแปลกไม่เหมือนใครกล้าคิดกล้าทำที่สำคัญคือสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนรายการไทยทึ่งก็ขอให้เพจป่าช้าแดนซ์มีคนติดตามเยอะๆและทุกครั้งที่พี่วิทย์ไลฟ์สดมีคนดูเยอะๆและก็สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมแบบนี้ต่อไปอีกนานๆเลยนะครับพี่วิทย์ดีเจป่าช้าแต ก
อ่ะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าสนุกสนานมาก สนุกมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ใครจะไปคิดว่าการมาเต้น ในป่าช้า มันจะได้ feel ประมาณนี้
เรายกผับมาไว้ในป่าช้าครับผม
นะครับอาจยังไงฝากเพจของ ชีวิตด้วยนะ
ป่าช้าแดนจ้า
ป่าช้าแดนที่ดูกันอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับรายการไทยทึ่ง WOWTHAILAND ฮะทุกวันอาทิตย์ 11 โมงช่อง GMM25
แน่นอน ฝากไว้ฝากไว้